สวัสดีครับ ผมธรณินทร์ เชลังศรีนะครับ คณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ขอเป็นตัวแทนบุคลากรนักศึกษาและศิษย์เก่าของคณะวิทยาศาสตร์ ร่วมแสดงความยินดีกับบัณฑิตมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รุ่นที่ 58 ทุกท่านนะครับ ทั้งในระดับปริญญาตรี โทแล้วก็เอกในโอกาสที่จะได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในครั้งนี้นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ท่านได้ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยผมเชื่อว่าทุกท่านก็คงได้ใช้ความวิริยะอุตสาหะและความมุ่งมั่น ตั้งใจศึกษาและเรียนอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะนำพาตัวเองไปสู่เป้าหมายและก็ความสำเร็จที่วางไว้นะครับ อย่างไรก็ตามเนี่ยการสำเร็จการศึกษามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะครับ ในปัจจุบันบัณฑิตทุกท่านก็กำลังเผชิญกับการปรับตัวในหลาย ๆ ด้าน ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายแล้วก็เป็นโอกาสด้วยนะครับ ผมหวังว่าบัณฑิตทุกท่านเนี่ยจะไม่หยุดเรียนรู้นะครับ แล้วก็พัฒนาตนเอง เพื่อที่จะนำพาความเจริญรุ่งเรืองมาสู่ทั้งตัวเองและก็ครอบครัวรวมทั้งสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนและก็สังคมต่อไปนะครับ สุดท้ายนี้ผมขออวยพรให้บัณฑิตทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ มีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และสมปรารถนาในสิ่งที่มุ่งหวังทุกประการ
ของเรา งามพร้อมสมภูมิลำเนาที่พวกเราแสนภูมิใจ สร้างความหวังศรัทธา